คำรามก้อง ปฐพีสั่นสะเทือน การกลับมาของราชันแห่ง monster ในปี 2014 ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ แต่มันคือปรากฏการณ์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง คุณคิดว่าคุณนั้นรู้จัก Godzilla 2014 ดีแค่ไหน คุณอาจจะเคยดูฉากต่อสู้สุดอลังการ หรือเรื่องราวหลักของเรื่อง แต่วันนี้เราจะพาคุณนั้นดำดิ่งลึกลงไปกว่านั้น เราได้รวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องน่ารู้ และความลับเบื้องหลังที่คุณเนี่ยอาจไม่เคยรู้มาก่อน จากคลิป Short Trivia ทั้ง 38 คลิปของเรา มารวมไว้ในวิดีโอเดียวแบบจัดเต็ม เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดูกันว่า 13 เรื่องน่าทึ่งเกี่ยวกับ Godzilla 2014 มีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ย เดิมทีในบทเดิมเนี่ยตัวละครด็อกเตอร์ซิซาวะจะเรียกตัวไคจูไททันตัวนี้ว่า Godzilla ภาษาอังกฤษเลยนะครับ แต่เคนวาตานาเบะเนี่ย ก็ได้ขอผู้สร้างภาพยนตร์เนี่ยให้ผมเนี่ย เรียกชื่อ Godzilla ตามแบบ original ดีกว่านะครับ ก็เลยกลายเป็นฉากตำนานตอนต้นเรื่องที่ตัวเคนวาตานาเบะพูดชื่อตัวละครนี้ว่า โกจิระนั่นเองนะครับ ก็เนาะยังไงตัวละครคนญี่ปุ่นนะก็ต้องเรียกชื่อ Godzilla ในเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ
เราเรียกมันว่า โกจิระ
ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เป็น iconic อย่างหนึ่งก็คือการออกแบบเสียงคำรามใหม่นะครับและมันน่าจดจำมากๆ ในเบื้องหลังเนี่ย ตัว sound designer ได้ใช้ลำโพงสูง 12 ฟุต กว้าง 18 ฟุต เพื่อส่งเสียงคำรามของ Godzilla ออกมา ด้วยกำลังขับ 100,000 วัตต์ เพื่อให้ได้เสียงที่ทรงพลังนะครับ ทั้งแข็งแกร่งและทรงพลังของมัน ซึ่งเราว่ามันก็กลายเป็นเสียง iconic ของ Godzilla MonsterVerse ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นเสียงคำรามที่หลายคนชื่นชอบด้วย ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยตัวละครดร.ซิซาวะเนี่ยชื่อเต็มคืออิจิโร่ เซริซาวะ ซึ่งที่มาของชื่อนี้เนี่ย มาจากการรวมกันของชื่อผู้กำกับหนัง Godzilla ต้นฉบับอย่างอิชิโร่ฮอนดะแล้วก็ตัวละครในหนังภาค 54 ด้วย อย่างตัวละครไดซึเกะเซริซาวะนะครับ ก็เลยเอาตัวนามสกุลและชื่อเนี่ย มารวมตัวกันกลายเป็นอิชิโร่เซริซาวะนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าเสียดายที่บทบาทของเขาใน MonsterVerse เนี่ยคือจริงอยู่เขาโผล่มา2ภาค แต่เขาก็ไม่ทำอะไรมากจนกระทั่งเขามาเสียสละในภาค King of the Monster นะ ส่วนตัวยบทบาทแกเนี่ยมีมากกว่านั้นนะครับแต่เป็นคนญี่ปุ่นตัวละครหลักตัวละครเดียวด้วยนะครับ หวังว่ามาโซนภาคหน้าจะมีตัวละครญี่ปุ่นที่เป็นตัวละครหลักเพิ่มเข้ามาสักหน่อยนะครับ ฮัลโหลกาจิมะผู้สวมชุด Godzilla แต่ภาคแรกเนี่ยเขาได้มาดูหนัง Godzilla 2014 ด้วยนะครับ และเขาก็บอกเลยว่าเอ้ย เขาก็ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากนะครับ ต่างจากเวอร์ชัน1998ที่ตัวเคนปาจิโรซัตสึมะผู้สวมบท Godzilla เฮเซเนี่ยถึงกระเดินจากโรงนะครับว่าไอ้นั่นไม่ใช่ Godzilla แต่ครั้งนี้คือตัวต้นฉบับนี่คือบอกว่าชอบเลยนะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมันก็มีฉากกระโดดร่มลงมาใช่ไหม Skydiving ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยนอกจากมี CGI พวกเมฆหรือเมืองเนี่ยเขาก็กระโดดร่มจริงๆนะครับ Skydiving จริงๆ โดยมีทีมช่างภาพมืออาชีพเนี่ยกระโดดลงไปถ่ายทำด้วย โดยถ่ายทำโดยนอร์แมนเคนและก็เคกโอไบรอันนั่นเอง แต่ตัวนักแสดงนำไม่ลงไปเองนะ มีเพียงทอมครูซนั่นแหละที่ทำได้นะครับใน Mission Impossible หนัง Godzilla 2014 เนี่ยมีการใช้ Visual Effect มากถึง 960 ช็อตด้วยกันนะครับ โดยมี 3D โมเดลของตัว Godzilla เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนถึง 500,000 polygon ด้วยกัน ซึ่งปรากฏตัวทั้งหมดใน 327 ช็อต แสดงว่าแม่ง 1 ใน 3 ของ Visual Effect ทั้งหมดก็เนาะ Godzilla โผล่น้อยนะครับ หากกราฟิกทั้งหมดนี้เนี่ยถูก render บนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง 450 ปีถึงจะ render ได้นะครับ มันจะมีคอมหลายตัวในการ render ตัว Visual Effect หรือ CGI นั่นเอง ในฉาก Helo Jump ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ย ถ้าใครฟังดนตรีประกอบดีๆและเป็นคอหนังไซไฟเนี่ย ก็รู้สึกว่าดนตรีมันคุ้นๆนะครับ ซึ่งปรากฏว่าดนตรีหลอนๆเนี่ยมาจากเพลง Requiem ของเกียวกี้ลิเกติ ซึ่งใช้ฉาก monolith ในหนังไซไฟที่ดีที่สุดในโลกผมเคยดูมาอย่าง 2001 A Space Odyssey ปี 1968 นั่นเองนะครับเรียกว่าความเป็นคอหนังของคูบิกกับคอหนัง Godzilla เนี่ยมัน sync กับผมพอดีมากในช็อตนี้นะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมี Easter egg ที่เกี่ยวกับมอทราด้วย ถึงแม้จะไม่โผล่มาเป็นรูปร่างหรือเป็นรูปแบบรูปถ่ายอะไรนะครับ เราจะเห็นว่าในช็อตที่โบรดี้เนี่ยกลับมายังบ้านอีกครั้งในช่วงไทม์ไลน์ปี 2014 ที่บ้านโซมเนี่ย เราจะเห็นว่าในตู้ที่เหมือนจะมีแมลงเกาะอยู่เนี่ยเพราะว่ามันถูกทิ้งร้างไว้นานเนาะมันจะมีตัวอักษรอยู่ข้างล่างใช่ไหมซึ่งตัวอักษรข้างล่างเนี่ยก็ถูกทับถมด้วยความสกปรกเนาะ แต่มันจะมีตัวอักษรที่โผล่ขึ้นมาที่ไม่โดนทับถมเนี่ยมันอ่านว่ามอทราพอดีเลยนะครับ คือเขาน่าจะตั้งใจใส่แหละ แต่มันเป็น Easter egg ที่โคตรจะแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดเราไม่สังเกตก็จะไม่รู้ทันทีว่าเอ้ยมันมีมอทราคำว่ามอทราอยู่ในฉากสั้นๆนี้ด้วยนะครับ ก็มันสั้นจริงๆอ่ะ Godzilla 2014 เนี่ย ตัวไบรอันแคสตันได้กล่าวว่าตัวผู้กำกับแกเรตเวิร์ดเนี่ยได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากหนังเรื่อง Jaws นะครับก่อนหนังฉลามเนาะ โดยยังไงคิดที่ว่าตัวหนังภาคนี้เนี่ยจะไม่แสดงเห็นถึงตัว Godzilla ทันทีไง เพื่อให้เราจะเห็นถึงความน่ากลัวที่มองไม่เห็น สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ก็ใช้เช่นเดียวกับ Jaws เนาะซึ่งบางคนก็ชอบบางคนก็บ่นนะครับว่า Godzilla มึงจะโผล่น้อยไปไหน แถมชื่อตัวละครโบรดี้เนี่ยตระกูลโบรดี้เนี่ยก็อิงตามชื่อตัวละครพระเอกชิปโบรดี้ในหนังเรื่อง Jaws ด้วยนะครับ และนี่ก็ไม่ใช่หนัง Godzilla เรื่องสุดท้าย ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนัง Jaws เช่นกันนะครับ เรียกว่า Godzilla 2014 เนี่ยตอนออกฉายเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับจนถึงขนาดที่ว่าทาง Legendary เนี่ยเปิดไฟเขียวให้สร้างภาคต่อเพียงแค่หนังฉายไปแค่2วันเท่านั้นนะครับคือรู้เลยว่า2วันฉายเนี่ยหนังมันยังไม่คืนทุนเนาะ แต่จากได้เปิดตัวเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าหนังเนี่ยต้องประสบความสำเร็จจนต้องมีภาคต่อแน่นอนนะครับ ในการฉายหนัง Godzilla 2014 ในรอบปฐมทัศน์เนี่ยมีรายงานว่าก็มีผู้บริหารกับพนักงานโตโฮเนี่ยได้มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยและบางคนเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจนะครับที่ Godzilla ที่ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของโตโฮเนี่ย ได้โลดแล่นในหนังเรื่องนี้และทำออกมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับไม่เหมือนเรื่องเก่าเรื่องนั้นนะครับ แม้จะมีชื่อเรื่องว่า Godzilla ปี 2014 เนี่ยแต่ตัวละครพระเอกเรื่องอย่าง Godzilla นั้นปรากฏตัวช้ามากๆนะครับ โดยกว่า Godzilla จะปรากฏตัวเนี่ยตัวหนังก็ปาไปชั่วโมงกว่าให้เห็นแบบเต็มหน้าเต็มตัวนะและรวมเวลาทั้งหมดการปรากฏตัวไม่ว่าจะหน้าครีบหลังหรือลำตัวส่วนหนึ่งเนี่ยมันผลรวมๆแค่ 11 นาทีเท่านั้นเองนะครับน้อยกว่ามูโตในหนังซะอีกเรียกว่าเป็นพระเอกค่าตัวเยอะนะครับและยิ่ง Godzilla X Kong มันจะโผล่น้อยกว่านี้อีกนะครับกาเลเอ็ดเวิร์ดผู้กำกับหนัง Godzilla 2014 ได้กล่าวไว้ว่าในการออกแบบ Godzilla เนี่ย เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวหมีแล้วก็มังกรคอมมานโดนะครับ
Over the internet, and Hooper would take the model and we'd push and pull things, and he would keep tweaking it.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ ใบหน้าของมันเนี่ย ได้รับอิทธิพลจาก หัวของหมี สุนัข และก็นก อินทรีหัวล้าน
And the idea what we came up with, because there's a lot of things in filmmaking that are compromises and
โดย บทกล่าวว่า นก อินทรีเนี่ยมีความสูงสักมาก มาทำให้มันดูสง่างาม
have little regrets over, but I never really look at Godzilla and
แล้วก็ดูมีเกียรติไงเป็น สัตว์ที่ดูยิ่งใหญ่นะครับ
go, oh, I want.
จึงไม่แปลกที่คนเขาเรียกก็อด
I think that
หมีกันนะเนาะ
what will define it will
ในฉากภาพจำของหนัง Godzilla 2014 เนี่ยก็คือสะพานโกลเด้นเกตพังอีกแล้วนะครับพังบ่อยเหลือเกินในหนังเนี่ย โดยเมื่อหลังงานสร้างเนี่ย ก็มีการสร้างแบบจำลองสะพานโกลเด้นเกตขนาด 400 ฟุตในอัตราส่วน 1:0.045 สำหรับฉากในซานฟรานซิสโกนะครับ ก็คงเป็นการสร้างตัวแบบสะพานจำลองบางส่วนเนาะในการถ่ายทำนะครับแล้วก็เติม CGI เข้าไปในส่วนของสะพานทั้งตัวสะพาน กาเรต เอ็ดเวิร์ดผู้กำกับหนัง Godzilla 2014 เนี่ยให้คำนิยามเกี่ยวกับ Godzilla เขาว่า Godzilla เนี่ยเป็นเหมือน anti-hero เป็นตัวแทนความโกรธแค้นของธรรมชาติโดยธีมของหนังเนี่ยคือมนุษย์ต่อสู้กับธรรมชาติและ Godzilla ก็เป็นตัวแทนของธรรมชาติที่มนุษย์นั้นไม่สามารถเอาชนะมันได้ธรรมชาติจะชนะเสมอนั่นคือเนื้อหาแฝงในหนังของเขา เขาคือบทลงโทษที่มนุษย์สมควรได้รับนั่นเองนะครับซึ่งต่างจากมนุษย์วันที่มีความโกรธแบบโกรธโคตรแค้นมากๆนะครับก็อดหมีเนี่ยยังแบบพออลุ่มอล่วยได้อยู่ พฤติกรรมของมูโตในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างแมลงในชีวิตจริงนะครับอย่างเช่นการจำศีลมูโตตัวผู้เนี่ยอยู่ในสภาวะจำศีลประมาณ15 ปีก่อนจะออกมาเป็นตัวเต็มวัยที่มีปีกคล้ายกับจักจั่น ตัวเมียมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของตัวผู้แต่ไม่มีปีกเช่นเดียวกับหิ่งห้อยแล้วก็ตัวต่อบางชนิดพวกมันใช้เสียงร้องหาคู่ในระยะไกลเช่นเดียวกับจิ้งหรีดพวกมันนั้นเติบโตเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทปรสิตเช่นตัวต่อปรสิตภายในตัวเมียวางไข่ในแหล่งอาหารที่เตรียมไว้แล้วเช่นเดียวกับแมลงวันและด้วง และการเกี้ยวพาราสีนั้นก็มีลักษณะคล้ายแมงมุมและก็ตั๊กแตนบางชนิด โดยตัวผู้เนี่ยจะเหมือนมอบเครื่องบรรณาการให้กับเพศเมียนั่นเองนะครับในหนังมันเป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์เนาะ Godzilla ของ MonsterVerse เอาจริงๆเนี่ยหลายคนมองว่ามันคือกิ้งก่าหรือว่าแบบเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม แต่ตัวก็อด2014นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ตัวก็อดเนี่ยมีเหงือกด้วยนะครับ คือตัว Godzilla ของ MonsterVerse เนี่ย สามารถหายใจได้ด้วยทั้งเหงือกและก็ปอด จึงถือว่าก็อตจิเนี่ยเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มากกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพราะสัตว์เลื้อยคลานมันไม่ใช่ว่ามันหายใจในน้ำได้เลยเนาะเหมือนกับตัวซาลามันเดอร์อะซาลามันเดอร์เหมือนกิ้งก่าก็จริงแต่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน มันคือสัตว์ขึ้นน้ำขึ้นบก ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมีการตีความให้ตัวก็อตจิเนี่ยเป็นสายพันธุ์สุดท้าย ไม่สิเป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มันนะครับ เนื่องจากว่าในซากญาติของมันอย่างเดกอนเนี่ยมีการพบปรสิตมูโตใช่ไหมจะมีการตีความว่าสายพันธุ์มูโตนี่แหละที่กวาดล้างสายพันธุ์ Godzilla ไปเกือบหมดนะครับโดยมีเพียงตัวก็อตจิที่เรารู้จักนี่แหละคือผู้รอดชีวิตตัวสุดท้าย ควาดมันคองเลยก็หวังว่าก็อตจิอนาคตเนี่ยจะหาญาติมันเจอนะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมีช็อตหนึ่งที่ผมสงสัยว่าเขาจะแช่ฉากนั้นไปทำไม นั่นคือช็อตที่ตัวฟอร์ดพระเอกเนี่ย เติมน้ำมันลงไปในรังมูโตเพื่อระเบิดใช่ไหม และมีช็อตที่กล้องเนี่ย pan เข้าไปในหัวของตัวมังกรเนี่ยก็เขตนั้นไม่เขตน่าจะไชน่าทาวน์มั้ง เป็นหัวหุ่นมังกรจีนไงแล้วน้ำมันเนี่ยก็ท่วมลงไปผมก็งงว่าแล้วเขาจะแช่กล้องตัวนั้นนานทำไม ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าเป็น Easter egg ถึงคิงกิโดล่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ตอนดูครั้งแรกงงเลยว่าจะแช่กล้องตรงนั้นไปทำไมนะครับ หนัง Godzilla 2014 เนี่ยไม่นานตอนที่หนังเข้าฉายเนี่ย
Got a very cool design in. Gareth had a great design of The internet, and he'd rotate the model and
ก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นหลาย คนบ่นว่า ทำไมก็อตดูอ้วนจังเลย นะครับมันดูอ้วนเกิน
because he was going to be in silhouette a lot in our film,
ไป แม้แต่แฟนๆชาวอเมริกันหลายคนเนี่ย
so we just wanted to always keep the silhouette strong.
ก็คอมเมนต์ในเชิงเหยียดเลยว่าเหมือนเหยียด
Things in filmmaking that are compromises and
ประมาณแบบ anti-fat อะ
you have little regrets over, but I never really Godzilla in.
คือเหยียดคนอ้วนอะไรแบบนั้นนะ ครับ แม้แต่นักแสดงในเรื่องเนี่ยยังถูกถามด้วยซ้ำใน รอบปฐมทัศน์เกี่ยวกับหุ่นของตัวก็อดซิลล่า
You're dealing with a mythical monster, effectively.
ซึ่งส่วนใหญ่หลายคนก็พูดแบบโจ๊กๆไปเนาะ
In the end of the movie,
แต่ในเวลาต่อมาก็โชคดีที่แฟนๆญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยก็เริ่มมายอมรับดีไซน์ก็อดซิลล่าตรงนี้ว่าอ่ะ
What we used to say was, these giant creatures, we're going to get
สาเหตุที่มัน ดูตัวอ้วนเนี่ย มันก็คงความสมจริงของตัวหนังไง
limited control.
เพื่อให้ตัวก็อดซิลล่าเนี่ยสามารถรับน้ำหนักตัวเองที่หนักเกือบๆ100,000 ตันได้ร่างกายมันก็ต้องดูอ้วนท้วนนะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมันก็มีฉากคลื่นสึนามิใช่ไหม และมันก็จะมีหมาตัวเนี่ยมันพยายามเห่าใส่คลื่นแล้วมันก็วิ่งหนีไปทั้งที่ตัวไอ้เชือกผูกคอเนี่ยมันยังผูกกับต้นไม้อยู่ ซึ่งในเบื้องหลังเนี่ย หมาตัวนี้เนี่ยก็เตรียมการฝึกมาหลายสัปดาห์นะครับและสายจูงมันเนี่ยก็มีทีมงานเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนคอยปลดเอาไว้ช่วงที่หมาเนี่ยเหมือนให้วิ่งพอดีไงเพราะถ้าเกิดตัวเชือกจูงยังติดกับต้นไม้เดี๋ยวตัวมันจะบาดเจ็บเนาะกลัวหมามันจะบาดเจ็บแล้วพอถึงการถ่ายทำเนี่ยทีมงานเอฟเฟกต์อ่ะก็ได้ปล่อยเชือกจูงหมาและผู้ฝึกเนี่ยก็จะเรียกหมาให้วิ่งมาหานั่นเองนะครับเรียกว่าฉากสั้นๆนี่ยังต้องฝึกหลายสัปดาห์เนาะช็อตที่คลิปหลัง Godzilla โผล่ขึ้นมาตอนที่เซเซว่าใช้กล้องส่องเนี่ยเราจะยินว่ามันมีดนตรีประกอบอยู่ใช่ไหมซึ่งตัวดนตรีเนี่ยมันจะมีเครื่องเป่าที่ค่อนข้างจะยินชัดอยู่นะครับซึ่งเบื้องหลังตัวดนตรีนี้เนี่ย ก็เป็นการ homage หนัง Godzilla Battle Hedorah นั่นเองนะครับเพราะภาค Battle Hedorah เนี่ยฉากเปิดตัวเพลงเปิดตัว Godzilla ก็ค่อนข้าง unique เหมือนกันเนาะเพราะมาใช้เครื่องเป่าเหมือนกันนะครับ Godzilla ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ย ก็ใช้ CGI บวกกับ Motion Capture ด้วยนะครับ ก็คือใช้ คนสวมชุด mocap เนี่ยมาขยับร่างกาย Godzilla
And I think that that will be a culmination of the evolution of visual effects, for instance.
แต่แน่นอนว่าเขา ไม่ต้องการ Godzilla เนี่ยขยับเหมือนคน เกินไปเนาะ
And that ended up being
ก็จึงได้แรงบันดาลใจมาจากหมีแล้วก็มังกรคอมโมโดที่ยืนตัวตรงนะ ครับ
really important feel
แล้วก็บวกผสม ระหว่างตัวสิงโต
like they could have been achieved.
แล้วก็หมาป่าด้วย
What we used to say was, these giant creatures, we're going to get on set, they're going to come, you have limited control.
โดยพยายาม ออกแบบดีไซน์การ ต่อสู้เนี่ยให้เหมือนสัตว์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ คำวิจารณ์ลบของหนัง Godzilla 2014 เนี่ยหลายคนก็พูดเหมือนกันว่า ก็คือมีชื่อหนัง Godzilla แต่ตัว Godzilla กลับโผล่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทั้งที่เอาจริงๆเนี่ย ระยะเวลารวม Godzilla ในเรื่องเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบ12 นาที ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าหนัง Godzilla ญี่ปุ่นบางเรื่องซะอีก แต่ที่คนคิดว่ามันโผล่น้อยเนี่ยเพราะตัวหนังมันยาวกว่าหนังญี่ปุ่นนี่ไง เพราะปกติหนัง Godzilla ญี่ปุ่นเนี่ยมันยาวประมาณไม่ถึงชั่วโมงครึ่งอะในขณะที่ Godzilla MonsterVerse เนี่ยมันยาวเกือบ2ชั่วโมงนะครับ แต่บางคนก็ชมว่าGodzilla เนี่ยมันเหมือนจอสไงที่เหมือนโผล่น้อย แต่มันส่งผลดีต่อหนังมากกว่า ซึ่งนี่ก็แล้วแต่คนดูเนาะ แต่ส่วนตัวมันก็โผล่น้อยไปจริงๆแหละ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยมันก็มีsubplot เล็กๆนะครับ เกี่ยวกับการหายตัวไปของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ โดยตัวผู้ช่วยเซซิว่าได้บอกกับตัวพระเอกว่าชาวอเมริกันโทษว่าเป็นฝีมือโซเวียต ส่วนโซเวียตเองก็โทษว่าเป็นฝีมือของอเมริกัน ซึ่งพล็อตเรื่องเรือดำน้ำหายไปและต่างฝ่ายต่างโทษเองเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงพล็อตของหนัง Return of Godzilla ด้วยนะครับ ที่ต่างฝ่ายต่างโทษเองเรื่องที่เรือดำน้ำนั้นหายไปด้วยฝีมือของ Godzilla หนัง Godzilla 2014 เนี่ย
People and you'll see a giant fish Godzilla come through.
ก็เรียกว่า มีคนที่เกี่ยวข้องกับ Godzilla ญี่ปุ่น มาด้วยนะครับ
The way that was shot, which was in a very visceral way, the
นั่นคือโยชิมิสึบันโนะผู้ กำกับหนัง Godzilla ปะทะเฮโดล่าเมื่อรับตำแหน่ง
this
Executive Producer ให้กับหนังเรื่องนี้
handheld techniques that are close quarters.
ตัวบันโนะเนี่ยเขาอยากสร้างหนัง Godzilla ภาคต่อมาตลอด แต่ก็ไม่มีโอกาสได้สร้างสักที พอไปลองทำหนัง Godzilla 3D ก็ไม่ work
Like they could have been achieved.
พยายามจะปลุกปั้นหนัง Godzilla มา
What we used to say was, these giant rocks that we got,
ตลอด จนใน ที่สุดในปี 2010 เนี่ย ตัวบันโนะก็ได้
and
บรรลุข้อตกลงกับ
that's done brick
Legendary Pictures เพื่อนำ
sometimes.
Godzilla เนี่ย
Sit on stage.
ไปสู่จอของหนัง อเมริกันโดยคงรักษาเงื่อนไขเดิมของ
I have a creatures that
โตโฮเอาไว้
probably in the real don't really exist,
ซึ่งทำให้ตัวบันโนะเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ในการสร้างของหนัง
only digitally overlay over
Godzilla MonsterVerse เกือบทุกภาค แม้กระทั่งภาคที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว อย่างภาค King Monster กับ
It's a giant creature with the creatures.
Godzilla ปะทะคองเนี่ย ชื่อของ เขา
And that thing,
ก็ยังคงในเครดิต
typically the best thing you can go to is a human,
Executive Producer อยู่นะครับ
because everyone knows how big a guy is.
เสียดายเนาะที่เขาไม่ได้สร้าง หนัง Godzilla ด้วย
And so a lot of the shots in the film, the
ตัวเองต่อนะครับ Atomic Breath ของ Godzilla ในภาค 2014 เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นลำแสงแบบเหมือนกับยุคเฮเซหรือมิเลเนียมเนาะ มันออกไปทางไฟสีฟ้ามากกว่า ซึ่งก็มีความคล้ายกับดีไซน์ของ Atomic Breath ของ Godzilla ยุคโชวะนะครับ ตั้งแต่อะไรคิงคองปะทะ Godzilla เงี้ย หรือมาท่าปะทะ Godzilla Atomic Breath เนี่ย มันยังมีความเป็นควันไฟสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ก่อนที่ภาคต่อมาเนี่ยมันก็เริ่มผสมลำแสงเข้าไปด้วย ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ย part คนดีที่สุดคือ part ของไบรอันแคสตันที่รับบทเป็นโบรดี้นะครับ ซึ่งเขานี่ต้องสวมวิกตลอดเวลา เพราะเนื่องจากเขาเนี่ยถ่ายทำ Breaking Bad อยู่ ตอนแรกเขาก็ไม่กะจะเล่นนะครับเขาคิดว่าหนังนี้มันน่าจะไร้สาระ แต่ว่าถ้าได้เจอผู้กำกับแกเรตเวิร์ดเนี่ยได้เล่าถึงคอนเซปต์ตอนหนังทำให้ตัวไบรอันเนี่ยสนใจมากๆนะครับ แต่ถึงงั้นเขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังนะครับที่บทของเขาเนี่ยตายแต่ต้นเรื่อง ขนาดตัวแมคแคสตันที่บอกเลยว่า การที่ฆ่าตัวละครโจโบรดี้ตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยคือความผิดพลาดในการเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งส่วนตัวโคตรเห็นด้วย เพราะเขาคือตัวละคร part คนที่ดีที่สุดในหนัง MonsterVerse แต่กลับฆ่าเขาไปตอนต้นเรื่องเฉยเลย แล้วก็แต่ที่ลูกชายที่โคตรจะไม่น่าสนใจเลยนะครับ
My wife died here! Something killed my wife!
ถึง part คนอาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญของหนัง Godzilla MonsterVerse แต่หนัง Godzilla 2014 เนี่ย ก็นับว่าเป็นหนัง Godzilla เรื่องแรก ที่มีนักแสดงระดับรางวัลออสการ์มาแสดงหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ นั่นคือตัวละครของเมียโจโบดี้ก็คือแม่ของพระเอกเนาะที่ตายไปแต่ต้นเรื่องนะครับจูลิสบินโนชซึ่งเธอเนี่ยได้รับรางวัลออสการ์สาขาสมทบหญิงยอดเยี่ยมในหนัง The English Patient นั่นเอง แล้วก็มีนักแสดงที่ชิงรางวัลออสการ์หลายคนมาอยู่หนังนี้ด้วย ทั้งเคนวาตานาเบะเอยซารี่ฮอว์กินส์เอยก็เรียกว่าก็รวมนักแสดงที่มีความสามารถมาอยู่ในหนังนี้ ถึงแม้จะใช้ออกมาได้ไม่เต็มที่ก็ตามนะครับ
I can't afford it. We didn't make it.
Godzilla 2014 เนี่ยมีความสูง 108.2 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 82,000 ตัน นั่นทำให้ช่วงเวลาเนี่ยมันคือ Godzilla ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ กาเลเอ็ดเวิร์ดผู้กำกับได้บอกเลยว่าเขาต้องการ Godzilla ให้มีขนาดใหญ่พอ ที่จะมองเห็นได้จากทุกที่ในเมือง แต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และต่อมาหมอญี่ปุ่นก็พยายามขิงไงเลยส่งชิน Godzilla ที่มีความสูง 118.5 เมตรมา และ MonsterVerse ก็ขิงต่อด้วย Godzilla King of Monster ที่สูง 119.8 เมตร คือขิงกันไปหลักเมตรกว่าๆแล้วก็มาก็อตอนิเมะที่ล่อไป 300 กว่าเมตรนะครับ ใครหลายคนที่ได้ดู Godzilla 2014 ก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าหนังแม่งโคตรมืดเลยนะครับ มันมืดมากๆ ซึ่งเผลอๆเนี่ยมันมืดกว่าตอนฉายโรงอีกนะครับ ซึ่งมันมีที่มาด้วยสาเหตุที่หนังก็อต2014 เนี่ยเวอร์ชัน home video เนี่ยมันมืดกว่าในโรงหนังเนี่ย ต่อมาเป็นการเปิดเผยว่ามันเกิดจากการ port หนังลงไปใน home video มันทำให้เกิดปัญหาทางเทคนิคบางอย่าง ที่ทำให้ความสว่างนี้ลดลงนะครับ และ Warner Brothers ก็ไม่เคยแก้ไขเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้กันว่าไอเวอร์ชัน Blu-ray หรือว่า 4K เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาแก้แสงหรือเปล่า แต่ในเวอร์ชันเก่าที่ผมมีเนี่ย DVD อย่างเงี้ยมันโคตรมืดมากๆนะครับ ชาวยุโรปหลายประเทศส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยชอบ Godzilla ญี่ปุ่นเท่าไหร่จริงๆจะเรียกว่าไม่คุ้นเคยมากกว่านะครับ เพราะว่าหนัง Godzilla เรื่องแรกที่ถูกนำไปฉายในฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือก็อต1998 แล้วพวกเขาก็เข้าใจผิดว่า Godzilla ต้นฉบับมันคือแบบนี้มาตลอด และพอ MonsterVerse ไปฉายเนี่ยผู้คนถึงกับบ่นเลยว่า เฮ้ยทำไมเหมือนก็1998เลยไม่เหมือน original และพอ Godzilla ปล่อยนิวเคลียร์ทุกคนก็หัวเราะกันแล้วก็ด่าว่าแม่งไม่สมจริงเลยอะไรแบบนั้นนะครับนั่นทำให้หนัง Godzilla 2014 เนี่ยทำไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฝั่งยุโรปหลายประเทศ หนัง Godzilla 2014 เนี่ยทำให้ผู้กำกับระดับตำนานอย่างเควนติน ตารันติโน ยอมรับเลยว่าเขาร้องไห้ ตอนที่ตัวละครแม่พระเอกจูดิธ เบนนอสเนี่ยเธอโดนรังสีและกำลังจะตายนะครับ โดยเขาบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมร้องไห้ในการดูหนังสามมิติบล็อกบัสเตอร์นั่นเองนะครับก่อนนอกฉากตอนต้นมันก็ซึ้งจริงๆแหละเสียดายที่ element นี้ไม่ถูกใช้เลยเพราะว่าตัวละครที่เป็นตัวดราม่าตายต้นเรื่องหมดแล้วนะครับ
เป็นพ่อที่ดีนะ ที่รัก ดูแลลูกเราด้วย
ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยถึงแม้มูโตเนี่ยจะให้เรามองเห็นว่ามันเป็นตัวร้ายเนาะแต่หนังก็จงใจนำเสนอว่าการต่อสู้ไคจู2ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการต่อสู้กันธรรมชาติเองซะมากกว่านะครับเราก็เห็นมูโตเนี่ยมันก็ไม่ตั้งใจจะฆ่าคนมันก็แค่ต้องการอาหารต้องการจะเจอ คู่กันแล้วก็ขยายพันธุ์พอลูกมันตายตัวเมียมันก็ร้องเสียใจเนาะมันเหมือนเป็นการต่อสู้ของธรรมชาติที่เหมือนมนุษย์เนี่ยไปอยู่ขั้นกลางเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้ดีหรือว่าชั่วร้ายอย่างใด จริงๆตัวร้ายของหนัง Godzilla 2014 เนี่ยควรจะเป็นคิงกิโดล่านะครับ โดยพล็อตเรื่องที่เขาเขียนไว้เนี่ยคือคิงกิโดล่ามันมาจากต่างดาวตกลงมาในอาร์กติกในยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด ก่อนถูกแช่แข็งเก็บไว้ที่คลังเก็บขยะนิวเคลียร์บนภูเขายูก้าซึ่งโมนาเป็นคนคุมก่อนที่จะหนีออกมาและต่อสู้ Godzilla ในซานฟรานซิสโกแต่กระเลเวิร์ดผู้กำกับก็มันออกเพราะรู้สึกว่ากิโดล่าที่เป็นเอเลี่ยนเนี่ยมันไม่เข้ากับธีมความพิโรธของธรรมชาติธรรมชาติตีกันเองหรอไหม กิโดล่ามันนอกโลกอ่ะมันไม่ใช่ธรรมชาติของโลกนะครับแถมอีกอย่างพล็อตสิ่งมีชีวิตต่างดาวตกไปยังอาร์กติกและถูกแช่แข็งเนี่ยมันเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เกินไปนะครับเมกาทรอนนะเนาะแต่แล้วก็ตามกิโดล่าก็ถูกนำโผล่ในภาคต่อนะครับถูกแช่แข็งเหมือนเดิมด้วยในฉากตอนใกล้จบของ Godzilla 2014 เนี่ยตอนที่ Godzilla เนี่ยเดินกลับทะเลใช่ไหมดนตรีประกอบมันจะมีโน้ตเล็กๆอยู่นะครับที่ดนตรีเนี่ยมันแอบคล้าย original อยู่นะครับไอ้เทิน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  คือมันไม่ใช่ดนตรีโน้ตเต็มของตัวดนตรีต้นฉบับเนาะแต่มันก็แอบใส่มานิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ภาคต่อนี่คือโอ้โหดนตรีแม่งจัดเต็มมาก original เนี่ย ในฉากสึนามิในหนัง Godzilla 2014 เนี่ยเราก็จะว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเหมือนเตือนพ่อว่าเหมือนเกินจะมีคลื่นอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งตัวละครเด็กแล้วก็ฉากประมาณเนี่ยมันอ้างอิงมาจากเรื่องจริงนะครับแถมเกิดในบ้านเราด้วยถ้าใครตามเหตุการณ์สึนามิในปี 2004 ในบ้านเราเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เทอรี่สมิธเด็กหญิงวัย10 ขวบเนี่ยเธอรู้เรื่องเกี่ยวกับสัญญาณเตือนภัยสึนามิไงว่าน้ำลดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วพอเธอและครอบครัวเธอมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเธอก็เห็นว่าน้ำทะเลมันลดหายไปนะครับเธอก็เลยเตือนพ่อแม่และคนอื่นแถวนั้นทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ100 คน รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนะครับ ในหนัง Godzilla 2014 เนี่ย จริงๆ แล้วมันจะมี cameo ของนักแสดง original อย่างอากิระ ทาคาราดะนะครับ จะมารับบทในหนังนี้ด้วย โดยรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง แต่เสียดายที่ฉากเขานั้นถูกตัดออกไปนะครับ และถึงแม้จะถูกตัดออกไปเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทครั้งสุดท้ายในหนัง Godzilla ของตัวอากิระนั่นเอง
How long will you be staying?
ก่อนที่เขาเนี่ย จะเสียชีวิตในเดือน มีนาคมปี 2022 ที่ผ่านมา
The nature of your visit, Mr. Brody?
และฉากที่ว่าเนี่ยก็ถูกนำมาใน deleted scene ด้วยนะครับ
How long will you be staying?
One day.
The nature of your visit, Mr. Brody?
และนี่คือ 38 เกร็ดความจริงสุดทึ่งเกี่ยวกับ Godzilla 2014 ที่เรารวบรวมมาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะจุใจได้รู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง และมองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาเนาะ ถ้าใครชอบเกร็ดข้อไหนเป็นพิเศษ หรือมีเกร็ดอื่นอยากเสริมเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ